ใหญ่ค่ะ หรอ
นี่คือ
น้าก็มีเรื่องใหญ่เหมือนกันเนี่ยเพิ่งวางสายจากคุณวรรณไป
มาคารอง ของเลอโนต
จำได้ไหมคนที่เขาจะขอซื้อที่เราน่ะ
ในที่สุดก็ได้มาครอง
อ่ะ ทำไมอะคะ จะไม่เอาแล้วเหรอคะ
หอมมาก
อุ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แค่ดมก็หอมมากแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้ารอให้ขายหมดสักทีเนี่ยเขาจะไปซื้อเจ้าอื่นแล้ว
ไม่เพียงเท่านั้น วันนี้เรายังได้
แล้วจะให้เวลารอถึงเมื่อไหร่อะคะ
มากกว่ามาคารอง มันคือ
3 วันจ้ะ
เค้ก
แล้วตอนแรกบอกเป็นปีก็รอได้อุ้ยเขาแพ้ธุรกิจก็อย่างนี้แหละ
คิดดูสีดูสี สีเหมาะกับคริสต์มาสมาก
อ่ะแล้วเรื่องใหญ่ของดาวล่ะเรื่องอะไร อ๋อ คุณจ๊อบเขาขอดาวแต่งงานนะคะ ฮะจริงเหรอ
อร่อยมาก
แล้วดาวตกลงหรือเปล่า
สำคัญตรงนี้
ค่ะโอ้ยตายแล้วดีใจจังเลย
นี่
จริงๆเลยอ่ะนี่
ข้างบนมีมาคารอง
ถึงเราอยากจะแต่งงานกับเขาเพราะว่าฐานะทางการเงินของเขาก็ตามนะ
อันนึงแปะอยู่
แต่คุณจ๊อบเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายที่ดี
แล้วก็เป็นชั้
และเขาก็รักดาวจริงด้วย
นๆแล้วก็มีเยลลี่อยู่ตรงกลาง
น้าดีใจด้วยจริงๆเลยนะ
อร่อยมาก แค่นี้นะที่อยากจะบอก ว่าในที่สุดเราก็ได้แล้ว
อ่ะ นี่ดาวไม่ดีใจเหรอ
หลังจากที่เรากินทิ้งกินขว้างไปนานมาก
ดีใจสิคะ
ในที่สุดเราก็ได้กินอะไรที่แบบกินจลักษณะสักที ไม่ชวน ให้ไปซื้อกินเอง อร่อยสุดยอด
แล้วแก้มมันก็จะบานอย่างนี้ครับบานอย่างนี้แก้มมันจะบานอย่างนี้ครับ
อ๋อย อ๋อ
น้าจ้าคะ
เจ็บปะ
ดาวออกไปข้างนอกนะคะอ้าวไปไหนล่ะ
ไม่เจ็บ คอลลาเจนเยอะยังเด็ก
คุณจ๊อบเขาชวนออกไปที่เวดดิ้งสตูค่ะ
แค่นี้อะ
แล้วก็จะไปคุยเรื่องโรงแรมเลย